โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มามีเพิ่งตื่นเหรอมามีอยู่นานแล้วอ่ะ โอ๊ยไม่รู้อะไรกัดเจ็บ
ไม่อะไรกัด
ไม่รู้
เอ้าทำไมคอก็ปวด
มันก็เจ็บดูก็เจ็บ
เอ้า
คอหายแล้วเจ็บมือแทนยาฮู
เฮ้ยเห็นนะเว้ย
เอ้าเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ยาฮู
เฮ้ยพอสไอจงมันสอนเทคนิคพี่เว้ยเทคนิคตัวแข็ง
แล้วเป็นไงมั่ง แข็งไหม
120 ตัว
อันนี้ลุงตีไป120 ตัวเหรอ
ใช่
มันเลยครับลุง
ฮะ
มัน พอมันคือไอตอนแรกอะพี่คลิกอย่างนี้เว้ยพี่ไปคลิกอย่างเงี้ยตั้งนานหัวแตกรัวๆเลย
มันมอบเลยครับอันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
มอบเลย
มันคลิกแค่ทีเดียวพอ โหฟาดโคตรมันเลยไอเกล มึงทำอะไรมึงทำอะไรบ้างวะช่วงนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยหนู ไม่ได้ทำอะไร
แล้วไฟช็อตอยู่ไหม
เล่นกับแกงฮะ
ยังมี
อะไรนะ
ไฟช็อตอยู่ไหม
อ๋อไฟช็อตไปอยู่คอร์สเหลือประมาณ3 ครั้งได้แล้ว
ได้ผลไหม
ไม่รู้อ่ะแต่ยังเมื่อยอยู่เลยตอนเนี้ยไม่อยากไปเลยอ่ะ เหลือนิดเดียวละ แต่ขี้เกียจ
เอาจริงอ่ะลุงมีวิธีให้มึง
หนูไอ้นี้อยู่ลุง หนูย้ายของอยู่อ่ะ
อ๋อ
ใช่ลุงปวกขึ้นห้องหนู ชั้น45
ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้
หนูไม่ได้อยู่
อาหารมันแดก
อ่ะ หนูงงมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
มันชื้นไง
แต่หนูไม่ได้อยู่เลยนะลุง
ใช่มันชื้น
เพราะว่า มันเงียบด้วยเหรอมั้งมันก็เลยสงบใช่ไหม
ใช่มันก็เลยแบบปวกมันก็เลยไปอยู่ ปวกขึ้นคอนโดนะ
ใช่ชั้น45
แสดงว่ามึงไม่ได้ไปฉีดยาไล่ปลวกให้เขาดูแลเลย
คือเขาฉีดให้เองอยู่แล้วนิติอ่ะเขาจะมีวันที่เขาฉีดอยู่แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าปวดอยู่ในห้อง
เจ๊แป๊บนึงผมกำลังเคลียร์กับหลานอยู่ปวกขึ้นห้องหลานผม
ก็ให้ช่างไอ้นี่ละจัดการละ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเจ อยู่ข้าวอ่ะกินอะไรดีวะ
หิวด้วย อยากกินโจ๊ก
โจ๊ก
โจ๊กหมูใส่ไข่
โจ๊กหมูใส่ไข่ เวลานี้
หนูไม่อยู่ไงปวกเลยอยู่แทน
เออก็จริงนะ
แต่คือมันขึ้นเข้าไปได้ไงวะ45ชั้นน่ะแล้วกว่าจะถึงชั้นหนูอะลุง
ลุงเขาทำอะไรกันครับในน้ำตอนนั้นครับต่อย
ไม่เขากำลังมีปัญหากันอยู่
อ๋อ
เพราะว่าไอ้จง มันเอาผู้หญิงมาคนหนึ่ง แล้วก็ไปชนกับอีกคนหนึ่งตรงนู้น
ไอ้พี่ตรงนี้ขายไม่ดี
จริง
ไม่เหมือนเดียวเลย
ถูก
เดี๋ยวนี้ใส่ดี
จริงไม่ปฏิเสธ
เออพวกมันขึ้นลิฟต์แล้วบอกว่า
ติดต่อไหม
ลุงปวกมันขึ้นลิฟต์มาเหรอ
ใช่ขึ้นตามสลิงลิฟต์มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เกล ไม่คือความจริงอ่ะมันอาจจะขึ้นมาอยู่แล้วก็ได้เว้ยจากห้องอื่น
หนูคิดว่ามันอาจจะมาติดมาจากห้องอื่นหรือแม่ก็แบบพัสดุเวลาหนูไปเอาอะไรเงี้ย
อืมแต่ความจริงแล้วปวกมาจากส้วม
ใช่เหรอ
ใช่ มันจะไต่ขึ้นมาถ้าเกิดว่าท่อมึงแบบแห้ง
งั้นมันก็มีทุกห้องอะดิ
ถูก มันก็เลยต้องฉีดยาฆ่าปลวก
แต่คือมันก็ฉีดตลอดนะมันก็ประกาศว่าฉีดฉีดฉีดตลอดอะ
มันประกาศไงแต่มันไม่ฉีดให้มึงเห็น
นิติอะ อ้าว
เป็นถ้าเกิดว่าสมมุติเจอนิติแย่ๆหน่อยฮะเขาก็บอกว่าเขาฉีดแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้ฉีด
โอ้แต่ คอนโดหนูโคตรเข้มงวดนะรุน คือคนนอกเข้าไม่ได้เลยนะต้องเป็นหนูคนเดียว
ทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวคือถ้าเกิดว่ามึงเข้าได้ก็ ไม่เข้มงวดแล้วนะเพราะว่าเขาห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้า
ฮะ
เขาห้ามเอาลิงขึ้น
คีย์การ์ดยังใช้ไม่ได้อะต้องสแกนหน้าอย่างเดียว
โอ้
โคตรลำบากอะ
ก็ถูกก็จริง
เวลาน้องมาน้องก็อยู่ไม่ได้ต้องไปอยู่ที่โรงแรมอะไรเงี้ย
โอ้โห เหี้ย อะไรวะ ไปเถอะสวีทกันต่อเถอะไม่กลัวละ เจอกันนะทุกคน
ครับสวัสดีครับ ลุงหิว หิวหิว
อร่อยไหมอ่ะ
อ๋อหิวจัง กินปวก
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่กินโจ๊กเขาก็อยากกินโจ๊กไม่ได้มากิน
ไปกินปวกเหรอ
กินโจ๊กครับ กินแทนได้ไหม
ไม่ให้กิน
งำ คิดถึงเขาไหมพรุ่งนี้เขารีบมานะ
ไม่เอาจะรีบมาทำไมมาให้ตรงกับเขาสิ
ก็ใช่ไงนั่นแหละรีบมาหมายถึงเขามาไว
พ่อบอกว่ารีบมาบอกว่ามาให้ตรงกับเธอนะอย่างนี้
ครับ คิดถึงเขาปะ
พี่ทอม
อ๋อ จะไปดูหนัง
คนเดียว
เขาไม่ได้พูดเลย อะไรนะเขาจะไปดูหนัง
คนเดียวอะ
เขาจะไปดูหนัง
คนเดียว
ดูหนัง
ดูหนังคนเดียว
เขาจะไปดูหนัง
เอว
ฮะ
เอวนี่หน่อยดิ นี่ไง ไม่ไอจงอ่ะมันชอบไปแอบกุ๊กกิ๊กไก่พอสด้วย ถ้าไม่เชื่อถามไอเกลดิ
จริงค่ะ ชอบมาหากันตอนกลางวัน ก็แบบมาหากัน
แล้วก็บอกไอ้มีขู่ไอ้เกลด้วยนะบอกว่าระวังนะระวังเป็นสำรองนะ
เฮ้ย
ดูแม่งพูดอย่างนี้
เฮ้ยแรงมาก
ไม่รู้ใครจะสำรองอ่ะเพราะเห็นไหมอุ้มเจ๊บ่อยๆอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยไอ้เกลมึงดูดิไอ้เคี้ยจงอ่ะ
เมื่อวานนี้ก็ตกปลาข้างกัน
มาอุ้มเจ๊หนูฉ่ำ
มันมาอุ้มไคลี่อ่ะ
ใช่อุ้มแล้วก็กอดแล้วก็ผลัดกันขึ้นอยู่นั่นแหละ
ไอพี่ จงนี่มัน วางไข่ทุกคนเลยนะ
โอ้
ไอจงแม่งชั่ว หล่อมากมั้ง
จริง
ทำตัว
ถูกขนาดไอเกลยังโดนเลย ดิแล้วพอสก็เนี่ย
แล้ว จงมาอยู่ไหนแล้วว่ารุน
มันไปอีกเซิร์ฟหนึ่ง
โอ้ไปหาอีกคนนึงแล้วดิ
มันน่าจะไปกับไอเด็กคนนั้นแหละ
นั่นไง
ก็ลองคิดดูแล้วกันเนี่ยมันอ่อยทั้งไคลี่อ่อยทั้งพอสดูมันทำดิ
ไม่รู้สิอ่อยใครไม่รู้แต่รู้ว่ามาอุ้มพี่หนูฉ่ำอ่ะ
โคตรจะแรง
จริง แรงเวอร์อุ้มแบบอุ้มอยู่นั่นแหละบอกว่าให้ปล่อยก็ไม่ปล่อยนะตอนอุ้มเจ๊อ่ะ
จริงพี่ไคลี่ใจแตกหมดแล้ว
ใช่เจ๊อุตส่าห์รักมวลสงวนตัวมาตั้งนาน
จริงพี่ไคลี่หนูยิ่ง
อยู่ๆเดินมาบอกว่ารู้ปะมาเฟียกด emote ให้หน่อยเป็นไง
ไม่รู้ว่าเจ๊เจอกัน
โอเคเจอกันที่นู่นนะ
ไปเซิร์ฟสองไปเซิร์ฟสองไปเซิร์ฟสองนะทุกคนเจอ
เธอไปกันเธอ
ครับ
ฮะ เขาเรียกเดียวบอกว่า
อ้าวเขาคุยกับเธอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไหมเขาพูดว่าอะไร
จำไม่ได้เขาไม่รู้
มันไม่ต้องรอหรอ
อ้าวเขาไม่
มันใช่หรอมั้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ ที่หนึ่งเขาเปล่า
พี่ทอง
เราไปดูหนังแล้วนะ
อือหือ
ดูหนัง
คนเดียว
<laughs> อะไร เพราะอะไรต้องพูด ดูหนัง
คนเดียวไง
แล้วเมื่อไหร่จะมีดูหนัง
อืม
เนอะ เนอะ
ดูหนังคนเดียว
ใช่เพราะชอบดูคนเดียว
ใช่
อืมชอบดูคนเดียวเหมือนกันเลย
ชอบดูหนังคนเดียว
เขาก็ชอบดูหนังคนเดียว
เขาก็ชอบดูหนังคนเดียว
เขาไม่ชวนใครด้วย อืมเขาชอบดูหนังคนเดียว ดูคนเดียว
พันซับคืออะไรอะพันซับ ไปกันเถอะเธอเดี๋ยวเซิร์ฟมันในนี่
โอเคครับ เจอกันนะ นะครับ
เลข6
ไม่ใช่
เลข3
ได้ดูได้ไงดูเหรอ หึ คิวของเหรอฮะ จะคิวของให้ใช่ไหม เนี่ยเหรอ
โอ้ยเธอยังทำเลย
เนี่ยไหม
ทำไมเขาจะทำไม่ได้
ว่าไปเที่ยวมาสนุกไหมเนี่ยครับ
คนมันเยอะ
เฮ้ยเขาแสบท้องเลยปกติเขาไม่กินมีแซ่บหรอเขาแสบท้องมากเลย เรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อก็กินเผ็ดไง มันก็เลยแสบท้อง
มันเผ็ดอร่อยไหม
ไม่อร่อย
อ๋อ
เผ็ดก็เผ็ดทรมานชีวิตตัวเอง
แล้วกินวิงแซ่บได้ไหม
วิงแซ่บก็เผ็ด
ใช่วิงแซ่บของเขาก็เผ็ดเหมือนกัน
วิงแซ่บก็เผ็ดกินไก่ธรรมดาก็พอนะ
เขากินก็เผ็ด ต้องกินหนัก <laughs> เออ
หืม
แล้วกินเผ็ดไม่ได้หรอ
กินไม่ได้
กินไม่ได้แค่ไหน
กินไม่ได้ก็ถ้ากินส้มตำก็ใส่เม็ดเดียวอ่ะ
อ๋อสมมติ
กินไม่ได้แหละเขาเรียกว่ากินไม่ได้ละมั้งแล้วก็ยัง
อืม
นิดนิดนิดเดียวอ่ะ
ไม่นานอย่างเขาจะไปนอนดูหนังหรอ
ไป
ดูหนังคนเดียว
นอนแล้วค่ะ จ้า
ครับ จ้า
ดูคนเดียวจ้ะ
ใช่ไง ตอบ
มีคนมะ
ไม่รู้
ไม่มีใครด้วยตรงเนี้ย
มีอยู่นี้ไหมล่ะ
ก็ได้
นี่นะครับ
นอนหลับฝันดีค่ะ
น่ารักสวัสดีครับ
นอนหลับฝันดีครับ
ครับกลับไปนวดคอให้นะ
อือหือ
ครับ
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 ไหนอ่ะ
อันนี้นะครับปึ๊บ อ่ะ อันนี้นะครับ ให้นวดคอให้ไหมตรง ทุบเลยนะ
อะไร
ทุบคอ ทุบคอไง
อืม
อะไรเป็นไร เป็นไร
เปล่า
ไม่เป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วพูดเองทำไม
พูดอะไรนะ
พูดอื่นทำไม หึ
ไม่รู้
อ้าว ไม่อยากพูดด้วยหรอ
เผลอพูดละมั้ง
หึ
เผลอพูดละมั้ง
อะไรเป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้เป็นไรครับ
โกรธอะไรเขาไหมเนี่ย
โกรธอะไรเธอ
เอาไม่รู้ว่าเห็นพูด
เธอทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรเลยมา
แล้วจะโกรธทำไม
มาช้าหรือเปล่า
ไม่โกรธ
หึ
ไม่ได้โกรธอะไรครับ อืม
เอา
หืม
เอา
ฮะ
เอาครับ
เธอพูดอะไรนะ
เขาบอกว่าเปล่าครับ
ดอ ไปนอนกันเถอะ
โอเคสวัสดีครับ
ฝันดีครับ
สวัสดีครับ